นี่ทุกคน เขาเรียก ชื่อของมันเขาเรียกชื่ออะไรนะคุณนายตื่นสายหรือเปล่า
หรือกุหลาบเชียงใหม่
หรือกุหลาบ กุหลาบอะไรนะกุหลาบเชียง
เชียงเชียงใหม่
กุหลาบเชียงใหม่เหรอ อันนี้ถ้าเป็นเช้าเช้านะทุกคนมันดอกมันจะสวย ดอกมันจะบานอันนี้มัน มันเริ่มบ่ายแล้วมันก็เริ่มหุบ มันก็เริ่มหุบมันก็เริ่ม แต่ว่าถ้าเป็นเช้าเช้านะทุกคนมันจะ ออกบานสีสวยสดเลยเนาะทุกคน อันนี้สมัยเด็กๆเนาะเราก็คุณครูเขาจะให้พวกเราเนี่ยมาปลูก เอามาปลูกทำเป็นร่อง เช้าๆก็พากันเอาน้ำมารด เนาะทุกคนอันนี้ อ่า เตือนความทรงจำสมัยสมัยเรายังเด็กเนาะทุกคนสมัยเราพวกเรายังเด็กเนี่ย คุณครูก็จะให้ปลูกต้นไม้แล้วก็ ปลูกดอกไม้แล้วแต่ใครจะ หาดอกไม้ มาปลูกได้เนาะส่วนมากก็จะเป็นดอกนี้แหละดอกคุณนายตื่นสาย เนาะ คุณนายตื่นสายเพราะว่าเวลาตอนบ่ายลง เนี่ยมันจะมันจะเหี่ยวมันจะเริ่มเหี่ยวแต่จะเป็นเช้าเช้านี่มันจะ บานสวยเลยทีเดียว
ต้องแปดโมง
อืมอยู่ประมาณแปดโมงเนี่ย อันนี้มันมันเริ่มจะบ่ายแล้วมันก็เลยดูว่าเอ่อมันจะเหี่ยวเนาะทุกคน เนี่ยมาปลูกสวยนะอันนี้ เอ่อเรียกอีกในหนึ่งว่าเป็นพันธุ์กุหลาบเชียงใหม่เหรอ น่าจะเป็นกุหลาบเชียงใหม่เนาะเอาใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยเด้อ ช่วยบอกหน่อยทุกคนอันนี้ฝากความทรงจำไว้ตั้งแต่สมัยเรายังเด็กเนาะ มาให้ทุกคนได้ ดูได้ สร้างความทรงจำกันสมัยพวกเรา ยังเด็กน้อยเด็กเล็กอยู่ก็ครูบาอาจารย์ก็จะให้ปลูกนี้แหละ จะให้ปลูกพวกต้นไม้ เนี่ยสวยนะครับผมสวย เอาใครมีชื่ออะไรที่จะเรียกมีชื่ออะไรที่จะบอกก็ช่วยบอกด้วยนะครับผม ครับ